คนบางกลุ่มซึ่งเป็นชุมชนที่อาศัยอยู่บริเวณอ่าวเบงกอล จะเห็นพวกมันเป็นวัตถุที่ถูกขว้าง ชาวเลจะเห็นพวกมันเป็นแท่งไฟลุกไหม้ ส่วนนักดาราศาสตร์บอกว่าดาวหางถือเป็นละอองน้ำแข็งซึ่งโคจรอยู่รอบดวงอาทิตย์ มีหลักฐานว่าวัตถุทางอวกาศที่โด่งดังที่สุด ในกลุ่มนี้คือดาวหางฮัลเลย์ มันทิ้งอิทธิพลไว้ในประวัติศาสตร์และความเข้าใจต่อการศึกษาอันลึกลับนี้ อย่างเช่น เมื่อดาวหางดวงนี้พุ่งผ่านโลกในเดือนสิงหาคมปี 1835 มันถูกกล่าวหาว่าเป็นต้นเหตุที่ทำให้นิวยอร์กเกิดไฟไหม้ ในขณะเดียวกันนั้น ชาวอินเดียก็ถูกเผา ส่วนในรัฐฟลอริดาก็เห็นดาวตกและเชื่อว่ามันจะนำไปสู่การสูญเสียเอกราช กลับมาในปี 1910 ผู้คนจึงเชื่อเป็นอย่างมากว่าดาวหางฮัลเลย์มันจะเป็นลางบอกเหตุร้าย ในวันที่มองเห็นดาวหางในเมืองชิคาโก ประชาชนต่างปิดหน้าต่างให้หนาแน่นเพื่อป้องกันตัวจากอันตรายของดาวหาง บางคนซื้ออุปกรณ์ทุกประเภทอย่างหน้ากากเพื่อป้องกันดาวหางด้วย สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ ดาวหางฮัลเลย์นั้นมีอันตรายจริงๆหรือไม่ ฮัลเลย์เป็นดาวหางที่นักดาราศาสตร์คาดการไว้ว่ามันจะมาเยือนโลกเราทุกๆ 75 ปี ครั้งสุดท้ายที่มันพุ่งผ่านโลกไปคือในปี 1986 และเขาก็ได้คาดการณ์ว่ามันจะกลับมาอีกครั้งในปี 2061 แต่ถึงจะมีการคาดการณ์ไว้ก่อน แต่ก็อาจจะมีการคลาดเคลื่อนไปได้ ชื่อเป็นทางการของมันคือวันพีซฮัลเลย์ซึ่งตั้งตามนักดาราศาสตร์อังกฤษ เขาเป็นคนศึกษาเกี่ยวกับดาวหางที่เคลื่อนที่เข้ามาใกล้โลก การพบกับดาวหางครั้งแรกต้องย้อนกลับไปในวันที่ 30 มีนาคม 239 ปีก่อนคริสตกาล เพราะมีนักดาราศาสตร์ในยุคนั้นได้จดบันทึกเอาไว้ แต่บางคนก็บอกว่าเราอาจจะสามารถเห็นมันได้ก่อนหน้านั้นอีก เพราะบันทึกของกรีกโบราณที่บอกเอาไว้ว่าเกิดฝนดาวตกขนาดยักษ์ที่ตกลงมาบริเวณตอนเหนือของกรีซ ดาวหางที่เรารู้จักกันมันมีมากกว่า 3,000 ดวง แต่นักดาราศาสตร์คิดว่าในระบบสุริยะจักรวาลของเรา มันอาจจะมีดาวหางมากกว่า 1,000 ล้านดวง ดาวหางที่สว่างพอที่จะเห็นจากโลก โดยที่ไม่ต้องใช้กล้องโทรทัศน์ ดาวหางพวกนี้พวกมันจะถูกเรียกว่า ดาวหางใหญ่ ที่ถูกประมาณการว่าเราจะสามารถเห็นพวกมันได้ในทุกๆ 10 ปี หรืออาจจะมากกว่านั้น แต่พอพูดถึงดาวหางฮัลเลย์แล้ว ก็มีหลายบทความที่เขากล่าวเปรียบเทียบดาวหางฮัลเลย์เป็นเหมือนกับการรอคอยอะไรสักอย่าง เหมือนกับอย่างที่ดาวหางฮัลเลย์ที่จะมาผ่านโลกเราทุกๆ 75 ปี ถึงแม้มันจะเป็นเวลาที่ค่อนข้างนาน ที่อาจจะได้เห็นมันเพียงหนึ่งครั้งในชีวิต หรือบางคนอาจจะไม่มีโอกาสได้เห็นมันเลย แต่หลายๆคนก็ต่างเฝ้ารอที่จะดูมันพร้อมกับใครสักคน